สนับสนุนโดย ไฟน์ไลน์ เอ็กซ์ตรีม
ทีนี้จุ๋ยอยากทราบค่ะความรู้สึกตอนนั้นบนเวทีของนางงามจักรวาลที่พี่ปุ๊กได้ไปประกวดนะคะสองคนสุดท้ายพี่ปุ๊กรู้สึกยังไงบ้างคะ
And the second runner-up, Sue Ann Downey of the United States of America. Sue Ann said she would be happy just to be in the top five. But look here. It's clear Miss Thailand expected her to be the winner.
ก็รู้สึกว่าจะไม่เราไม่ได้คิดว่าเราได้เราก็งงนะคะ
Suddenly, she is aware that only she and Finland remain. And the first runner-up, Virpi Miettinen from Finland, is announced. And now, the full realization that she, Apasra Hongsakula from Thailand, is now the reigning beauty of the universe.
เราก็คิดว่าเราก็หวังที่4ที่5อะไรอย่างนี้นะคะเพราะตอนนั้นเลือกเข้าไป5คนแล้วเราคิดว่าเป็นความฝันอะไรแบบนี้ค่ะ
หรือว่า ค่ะ ค่ะแล้วพอสุดท้ายแล้วเขาประกาศเป็นชื่อพี่ปุ๊กจนเขามาสวมมงกุฎในตอนสวมมงกุฎนี่เพิ่งรู้ไหมคะว่าเราได้แน่นอนแล้ว
อย่างนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ว่าสวมมงกุฎรู้เนี่ยสวมมงกุฎแล้วนะแต่ก็ยังเอ๊ะเราฝันไปหรือเปล่า
ค่ะแล้วประโยคแรกค่ะที่พอเราได้สวมมงกุฎแล้วที่เราพูดออกมาพี่ปุ๊กพูดว่าอะไร
Yes, it is true. Here I am, a girl from far away Thailand, and now I am Miss Universe, and all the people of Thailand will be proud.
เราเป็นผู้หญิงที่มาจากเมืองไกลนะคะจากประเทศไทยอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่เชื่อเลยว่าเราจะได้ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วต้องเป็นคนแรกด้วย
ใช่ค่ะ
มันเป็นเหมือนความฝันอย่างที่พี่ปุ๊กบอกจริงๆตอนนั้นมีคนประกวดกี่คนคะพี่ปุ๊กคะคะ
ประมาณน่าจะเป็น80อะไรแบบนี้80กว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โหแล้วมีเพื่อนจากประเทศไหนที่เป็นเพื่อนสนิทของพี่ปุ๊กบ้างไหมคะตอนนั้นที่เราได้ประกวด
ก็มีฟินแลนด์แล้วก็มี ที่อยู่ด้วยกันนิวซีแลนด์ค่ะ
อันนี้เป็นทวีปอื่นเลยเนาะไม่ใช่แบบว่าอยู่เอเชียด้วยกัน วันนี้ค่ะ ชุดนี้ค่ะพี่ปุ๊กคะเป็นชุดสำหรับที่เราขึ้นรับมงกุฎหรือว่าเป็นชุดอะไรในวันนั้นนะ
อันนี้ คือแบบว่าหลังจากที่ได้ตำแหน่งแล้ว
ค่ะ
นางงามจักรวาลในปีนั้นเนี่ยจะได้ใส่ชุดนี้ค่ะ
ค่ะ
First official appearance, Apasra Hongsakula reigns over the Miss Universe Coronation Ball, the most impressive event of South Florida's social season.
อ๋อคือเขาเตรียมมาให้เราเลยแล้วมันเป็นไซส์เราเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ ไม่ไซส์เราอะค่ะก็หลวมนิดหน่อยแต่ก็พอใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพข่าวโลกในวันที่พี่ปุ๊กได้รับตำแหน่งนี้เป็นภาพยังไงคะพี่ปุ๊กณตอนนั้น
คือตื่นขึ้นมาก็จะอยู่ในชุดนอนแล้วก็ใส่มงกุฎแล้วก็รับประทานอาหารเช้าบนเตียง
นี่คือภาพข่าวโลกเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ค่ะคือภาพแรกที่ออกไป
ภาพแรกอ๋อ
แล้วพอภาพที่สองก็คือเขาให้เปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
ค่ะทำไมอะคะ
ก็วิ่งลงไปที่ทะเลแล้วถ่ายรูปในชุดว่ายน้ำริมทะเลในเช้าหลังจากรับประทานอาหารเช้าค่ะ
อ๋อ
แล้วก็วิ่งทะเลแล้วก็ใส่มงกุฎนะ
วิ่งลงทะเลไมอามี่เลย สื่อมวลชนก็จะมาถ่ายรูปเรา
ใช่ แล้ว
แล้วภารกิจตอนที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเลยค่ะนอกจากทำกิจกรรมเหล่านี้แล้วมีกิจกรรมอะไรคะนอกจากที่เราจะไปสถานทูตแล้วเลี้ยงต้อนรับแล้วยังมีกิจกรรมอะไรต่ออีกหรือเปล่าคะ
อ๋ออันนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะกลับมาเมืองไทยเลย
ค่ะ
นะคะกลับมาเมืองไทยเลยแล้วก็เสร็จแล้ว จากเมืองไทยแล้วเนี่ยเราถึงจะไปที่นู่น
อืม
ค่ะ
อ๋อกลับมาเมืองไทยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเรากลับมาเมืองไทย10 วัน
วันที่พี่ปุ๊กได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลนะคะแล้วก็กลับมาเมืองไทยนะคะซึ่งภาพในวันนั้นจุ๋ยได้ภาพมาคือมีแบบผู้คนนะคะเหล่าแฟนคลับที่ดีใจแล้วก็มีความสุขมากกับตำแหน่งที่พี่ปุ๊กได้รับมารอรับที่สนามบินวันนี้เกิดอะไรขึ้นคะพี่ปุ๊กคะ
ค่ะ อ๋อก็เป็นวันที่ถึงนะคะ
ค่ะก็ตอนนั้นยังเป็นสนามบินดอนเมืองอยู่
ที่สนามบิน ใช่ค่ะ
ค่ะภาพบรรยากาศมันวุ่นวายหรือมีผู้คนมารอพี่ปุ๊กเยอะแค่ไหนคะ
ก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีพี่น้องประชาชนมารับมากขนาดนั้น
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าพี่เลี้ยงบอกว่าให้ใส่มงกุฎลง
ค่ะ
นะคะเราก็ยังจะแบบต้องใส่ด้วยเหรอเขาบอกถูกสั่งมานะให้ใส่
อ่าฮะ
พอใส่ลงมาก็เลยเข้าใจว่า
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เขาว่า เป็นอย่างนี้นี่เอง
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้พบประชาชนชาวไทยอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติที่ให้กำลังใจมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ถึงขนาดนี้รู้สึกซาบซึ้งใจจนบอกไม่ถูก ขอทราบโครงการในอนาคตค่ะ คือว่าหนึ่งปีนี้นะคะก็ต้องเดินทางรอบโลกไปกับเขา
รู้สึกเป็นห่วงไหมครับที่จะต้องเดินทางรอบโลก
ค่ะก็ตอนนี้ก็ยังไม่ห่วงอะไรค่ะ
ไม่ห่วงอะไรเลยนะ
ได้ข่าวว่าการเดินทางที่จะกลับไปเนี่ยค่อนข้างที่จะการจราจรติดขัดเลยในวันนั้น
ก็วันนั้นก็ใช้เวลา4 ชั่วโมงค่ะ
4 ชั่วโมง
จากดอนเมืองไปถึงสนามหลวง
ค่ะ นี่คือเรียกว่าผู้คนแน่นหนาคับคั่งมากนะคะ4 ชั่วโมงนี่ถือว่าเป็นการรถติดแบบที่สุดเลยนะคะ
ก็จะนั่นเป็นระยะระยะอะไรพวกนี้ค่ะเราวันนั้นรู้สึกเป็นวันแรกที่เรารู้สึกดีใจจริงๆที่เราได้ตำแหน่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกดีใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นรถเปิดประทุนซึ่งเขาบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยยากมากๆที่ใครจะได้ไปนั่งแบบนี้
ยังไม่รู้ตอนหลังใกล้ๆกำหนดเข้ามาในกำพลถึงบอก เตรียมรถไปรับเขาไปก็ไปจอดรออยู่ที่ห้องพิเศษด้านเหนือ ไปรอจอดรออยู่ที่นั่นไม่ได้เข้าไปสนามหรอก รถไอ้เชฟโรเลต เชฟอิมพาล่า เมืองไทยมีคันเดียวเปิดประทุนเนี่ยเปิดแล้วข้างหน้าก็มีแต่งดอกไม้เต็มเลยหน้าฝากระโปรงหน้ากระโปรงหน้ากระโปรงหลังมีธงมีอะไรแต่งเต็มหมด จะออกจากดอนเมืองต้องค่อยๆต้องมีตำรวจทหารคอยกันคนมันเบียดเข้ามาจะมาขอจับมือมาถนนผลโยธินเนี่ยโอ้โห คน กลัวจะเหยียบขาคนอ่ะคนมันแน่นเหลือเกิน สวยมากภัสรา จากโรงแรมแล้วก็มาสนามหลวงจากสนามหลวงกลับโรงแรมก็นั่นเองตอนนั้นผมอายุ28 อภัสรา18ผม28แก่อภัสรา10 ปี
ตอนที่กลับมานะคะก็มีคนไปรอรับเป็นที่ตื่นเต้นทุกคนก็ไปกันทั้งที่รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างก็ไปกันเยอะเยอะมากแน่นเต็มไปหมดเลยชื่นชมแล้วจะไปเห็นอยากไปเห็นตัวเป็นๆว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจในฐานะคนไทยอะนะคะ แบบว่าเราก็ตื่นเต้นว่าเรามีคนไทยคนแรกที่ได้เป็นนางงามจักรวาลเงี้ยค่ะ แต่ก็มีส่วนช่วย คุณปุ๊กได้มานางงามมาใหม่ๆก็ได้วัดตัวอะไรอะไรให้เงี้ยค่ะ และอาจารย์นำยงก็จะเป็นคนออกแบบตัดเย็บอะไรเงี้ยค่ะ
คุณอภัสราฮะขอสัมภาษณ์แทนหน่อยนะคะคือว่า มีความรู้สึกไงฮะที่มาถึงแล้วเนี่ยไม่ได้เข้าบ้านนะคะ ที่มาถึงเนี่ยค่ะยังไม่ได้เข้าบ้านเนี่ยมีความรู้สึกยังไงฮะ ก็รู้สึกดีใจใช่ไหมที่ได้พบประชาชน แต่ว่าไม่ได้เข้าบ้านค่ะต้องอยู่เอราวัณเนี่ยมีความรู้สึกยังไงฮะ แต่ก็มีความรู้สึกจะต้องไปเยี่ยมได้ จะไปเยี่ยมได้ใช่ไหมคะจะไปเยี่ยมเมื่อไหร่คะ ก็ยังไม่ได้กะอะไรแน่ ยังไม่ได้กะเลยคะ แล้วก็อาหารมื้อแรกอยากทานอะไรฮะ อาหารมื้อแรก ทานอะไรก็ได้ทั้งนั้น เหรอคะไม่อยากทานอาหารไทยเหรอคะ
เป็นเพราะอะไรคะที่พี่ปุ๊กถึงชอบใส่ชุดไทยตั้งแต่ได้รับตำแหน่งเลยอะค่ะ
คือตั้งแต่ก่อนไปประกวดแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ได้มี โอกาส
ค่ะ
ที่ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้า
อ๋อค่ะ
พระบรมราชินีนาถค่ะ
ค่ะ
ท่านทรงพระเมตตา หาที่สุดมิได้
อือฮึ
แล้วก็ทรงแนะนำว่าให้รักษาวัฒนธรรมไทย
แล้วชาวต่างชาติเวลาเห็นพี่ปุ๊กใส่ชุดแบบนี้เขามีความชื่นชมมีพูดอะไรกับเราบ้างไหมคะ
ชอบมากค่ะ
เขา Amazing นะ
ของไทยนี่เป็นของที่ ชาวโลกตื่นตะลึงมาก
ค่ะหลังจากได้รับตำแหน่งแล้วเนี่ยเราได้แสดงความเป็นไทยอะไรให้กับชาวโลกได้เห็นอีกไหมคะ
ค่ะ ลำฉุยฉายพราหมณ์
มีชุดอะไรแต่งเป็นฉุยฉายพร้อมเลยไหมคะ
มีฮะเอาไปค่ะ
เอาไปด้วย
ก่อนไปก็เรียนค่ะเรียนจุยสายพานค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไปรำให้ดู
ไปลำค่ะ
บนเวทีแห่งนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ณวันนั้นที่ประเทศไทยก็จะเป็นที่รู้จักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ค่ะ คือสมัยนั้นเนี่ยเขาก็นิยม ทำตะกร้อกันนะฮะ
ค่ะยุคนั้นเลยเอาทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลยตอนนั้นทั่วโลก